สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับรวมถึงผู้ติดตามช่องแมนยูล่าสุดทุกคนนะครับมาฟังสรุปข่าวแมนยูล่าสุดรอบค่ำประจำวันนี้นะครับว่ามีสาระอะไรน่าฟังกันบ้างล่าสุดนะครับมีข่าวรายงานออกมาว่า eriktenhak อาจจะไม่มีงบประมาณเอาไว้ช้อปปิ้งในตลาดหน้าหนาวเดือนมกราคมนี้สาเหตุก็มาจากว่าเซอร์จิมนะครับอาจจะซื้อหุ้น 25% ของสโมสรแมนยูไม่แล้วเสร็จทันตลาดหน้าหนาวเดือนมกราคมนะครับทำไมเนี่ยหรอครับก็เพราะว่าถ้าเกิดว่าเซอร์จิมซื้อหุ้นไม่แล้วเสร็จทันตลาดหน้าหนาวเดือนมกราคมนะครับเซอร์จิมก็ไม่สามารถหอบเม็ดเงินมหาศาลเข้ามาสู่สโมสรแมนยูได้นั่นเองนะครับและเซอร์จิมจะไม่มีอำนาจในการคัดเลือกนักเตะเข้ามาสู่สโมสรแมนยูนะครับมันก็เลยส่งผลถึงตระกูลเกลเซอร์เจ้าเก่าเจ้าเดิมที่ยังคงรับผิดชอบงานส่วนนี้ไปนั่นเองนะครับและว่ากันว่าเกลเซอร์เนี่ยก็ได้เตรียมงบประมาณให้เทนฮากแค่50 ล้านปอนด์เท่านั้นเอาไว้ช้อปปิ้งในตลาดหน้าหนาวเดือนมกราคมนี้นะครับถ้าเกิดว่าทุกคนย้อนกลับไปในซีซั่นที่แล้วนะครับ ในตลาดหน้าหนาวเนี่ยเทนฮากเขาจะไม่ซื้อนักเตะเลยเขาจะยืมนักเตะมานะครับยกตัวอย่างเช่นวาเวคฮอสแล้วก็ซาบิเซอร์นะครับและซีซั่นนี้นะครับมันก็อาจจะเป็นวนลูปเดิมนะครับทุกคนผมเชื่ออย่างนั้นนะเทนฮากก็อาจจะใช้50 ล้านปอนด์นี้แหละไปยืมนักเตะเข้ามานะครับประมาณนั้นแหละเหมือนที่แกเคยทำนะครับเพราะอะไรนะครับก็เพราะว่าในช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมาเนี่ยเทนฮากแกดันใช้เงินมหาศาลในการซื้อนักเตะเข้ามาเลยมันก็เลยไม่เหลือเม็ดเงินในการที่จะใช้ซื้อนักเตะเข้ามาในตลาดหน้าหนาวนั่นเองนะครับอันนี้ก็ตามรายงานจากสำนักงานข่าว Daily Mail นะครับทุกคน ต่อมานะครับก็ตามรายงานของ Manchester Evening News สื่อดังของอังกฤษนะครับได้ออกมารายงานว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมีแผนจะต่อสัญญานักเตะที่กำลังจะหมดสัญญาในปี 2024 นะครับก็คือปีหน้านะฮะและว่ากันว่าแมนยูจะเน้นไปที่นักเตะดาวรุ่งซะมากกว่านะครับโดยดีลแรกที่แมนยูจะเริ่มต้นนะครับก็เป็นดีลของฮันนิบาลเมบบี้ตัวรุกวัย 20 ปีนะครับซึ่งคนนี้จะเป็นคนแรกเลยที่แมนยูจะต่อสัญญาด้วยนะครับ เพราะว่าฮันนิบาลเบบบี้เนี่ยมีแววที่ดีที่จะขึ้นมาเป็นนักเตะตัวหลักในอนาคตให้กับสโมสรแมนยูนั่นเองนะครับส่วนคนอื่นๆที่กำลังจะหมดสัญญานะครับก็อาจจะมีวิกเตอร์ ลินเดเลิฟ อารอน วาบิสกา เบรนดอน วิลเลียม อาวาโร เฟอร์นันเดส และอองโตนี่ มาซิยาวนะครับแต่ในส่วนของอองโตนี่ มาซิยาวเนี่ยก็ยังไม่เป็นที่ชัดเจนนะครับว่าสโมสรแมนยูจะต่อหรือไม่เพราะมีกระแสข่าวออกมาว่าแมนยูมี 2 แผนที่จะทำกับอองโตนี่ มาซิยาวซึ่งแผนที่ 1 ก็คือปล่อยอองโตนี่ มาซิยาวออกจากทีมในตลาดหน้าหนาวเดือนมกราคมนี้ไม่ก็ซัมเมอร์หน้า 2 อาจจะเก็บอองโตนี่ มาซิยาวไว้เพื่อเป็นผู้เล่นตัวสำรองนะฮะแบบว่าเอาไว้ช่วง rotation กันอะไรประมาณนี้เพราะยังมองว่าอองโตนี่ มาซิยาวเนี่ยก็ยังเป็นขุมกำลังหลักของสโมสรแมนยูนั่นเองนะครับ ต่อมานะครับก็ตามรายงานของเดอะไทม์นะครับที่ออกมารายงานว่าโจเอล เกลเซอร์จะยังคงมีส่วนร่วมในการบริหารด้านกีฬาต่อไปหลังจากที่เซอร์จิมแรดคลิฟซื้อหุ้น 25% ของสโมสรแมนยูสำเร็จแล้วนะครับและว่ากันว่านะครับตอนนี้มันจะมีคนบริหารด้านกีฬาสโมสรแมนยูเนี่ยจะมีอยู่3คนหลักๆนะครับก็คือ1โจเอล เกลเซอร์ 2เซอร์จิมแรดคลิฟ 3เซอร์เดฟเบลฟอร์ดนะครับซึ่ง3คนนี้จะเข้ามาเป็นคนกุมอำนาจในการบริหารด้านกีฬานะครับ นั่นก็หมายความว่าเซอร์จิมนะครับจะไม่ได้อำนาจในการตัดสินใจแบบ 100% ถ้าเกิดว่าเซอร์จิมอยากได้นักเตะคนไหนเซอร์จิมอยากทำอะไรนั่นก็หมายความว่าเซอร์จิมจะต้องผ่านโจเอล เกลเซอร์และก็ผ่านเซอร์เดฟเบลฟอร์ดนะครับต้องผ่าน2คนนี้ก่อนนะถึงจะทำนะครับสื่อเบื้องต้นยังบอกอีกนะครับว่าคงต้องใช้เวลาอาจจะ 2-3 สัปดาห์ในการลงทุนของเซอร์จิมแรดคลิฟเพื่อที่จะอนุมัติจากพรีเมียร์ลีกและนะครับมันยังไม่ใช่แค่นั้นนะครับเมื่อพรีเมียร์ลีกอนุมัติแล้วเนี่ยมันก็ยังจะมาผ่านขั้นตอนการอนุมัติของบอร์ดบริหารแมนยูอีกด้วยนะครับในขั้นตอนนี้มันก็เลยอาจจะล่าช้าไปอีกนะครับมันอาจจะไม่ทันตลาดหน้าหนาวนะที่เราคุยกันนั่นแหละครับถึงแม้ว่ากระบวนการมันจะช้าขนาดไหนนะครับแต่ถ้าว่าแผนการต่างๆที่เซอร์จิมเคยขี้โม้เอาไว้นะครับว่าเขาจะมาปรับปรุงสนามมาฟื้นฟูสนามมาทำอันใหม่มาทำอันนี้ใหม่นะครับมันจะคงยังดำเนินการไปเรื่อยๆโดยที่งบประมาณก็จะยังนิ่งอยู่นะครับยังไม่ได้เฮ้ยขอลดตรงนี้นะขอเพิ่มตรงนี้นะยังไม่มีนะครับแต่ตรงนี้ยังนิ่งอยู่ถ้าภาษาบ้านเราเขาพูดว่า คนจะช้าก็ช่างแต่เรื่องเงินต้องมาก่อนอะไรประมาณนี้นะฮะ ต่อมานะครับก็เป็นข่าวทางการของสโมสรแมนยูนะครับที่ออกมายืนยันนะว่า casemiro จะพลาดการแข่งขันในวันเสาร์นี้โดยมีอาการบาดเจ็บเล็กน้อยและตอนนี้ casemiro นั้นก็พักอยู่ที่ประเทศบราซิลนะครับส่วนเซอร์คิโอ เลกิลอนและก็โซเฟีย อัมราบัตนั้นลงซ้อมกับทีมแล้วนะครับภายในวันนี้นะครับว่ากันว่าทั้งสองคนนี้อาจจะฟิตพร้อมและก็ลงในเกมวันเสาร์ที่จะพบกับเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดนั่นเองนะครับ ต่อมานะครับก็ตามรายงานของเดอะมิลเลอร์นะครับที่ออกมารายงานว่าเซอร์จิมแรดคลิฟต้องการดึงตัวชองแคโตริโบยอดเซนเตอร์แบ็กของทีมนีดมาร่วมทัพสโมสรแมนยูหากว่าซื้อหุ้น 25% ของแมนยูได้สำเร็จนะครับและว่ากันว่าค่าตัวของโตริโบนะครับก็จะอยู่ราวๆประมาณ34ล้านปอนด์นะครับและว่ากันว่าโตริโบเนี่ยยังอยู่ใน list รายชื่อที่แมนยูต้องการดึงเข้ามาทดแทนตำแหน่งของแฮร์รี่แม็กไกวร์ถ้าเกิดว่าแม็กไกวร์กับสโมสรแมนยูแยกทางกันในตลาดหน้าหนาวเดือนมกราคมนี้นั่นเองนะครับ ต่อมานะครับก็ตามรายงานของ Sky Sport นะครับที่ออกมารายงานว่ามีหลายสโมสรในบูเดสลีกาและกันโซซีเรียกำลังติดต่อไปหาสโมสรแมนยูถึงการดึงตัวเจดอน sancho ไปร่วมทีมด้วยสัญญายืมตัวในตลาดหน้าหนาวเดือนมกราคมนี้นะครับแต่ในส่วนเรื่องค่าเหนื่อยของเจดอน sancho นั้นก็คงต้องรอดูว่าสโมสรแมนยูจะจัดการปัญหาตรงนี้อย่างไรกับสโมสรที่จะมายืมตัวเจดอน sancho นะครับ ต่อมานะครับก็ตามรายงานของทีมทอล์กนะครับที่ออกมารายงานว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกำลังพิจารณาที่จะแลกตัวแม็กไวกับฟิกาโยโทโมรี่ของเอซีมิลานนะครับซึ่งในตอนนี้นะครับก็เป็นที่ทราบกันดีว่าสโมสรแมนยูนั้นต้องการที่จะเสริมความแข็งแกร่งในแนวรับซึ่งแฮร์รี่แม็กไวร์เนี่ยยังไม่ตอบโจทย์เทนฮากเท่าไหร่นะครับและในตอนนี้นะครับก็ยังมีกระแสข่าวออกมานะครับว่าสโมสรเอซีมิลานเนี่ยสนใจในตัวแฮร์รี่แม็กไวร์มากๆและอยากจะเซ็นสัญญาไปร่วมทัพด้วยนะครับแต่ทว่าสโมสรเอซีมิลานเนี่ยก็ไม่ต้องการที่จะจ่ายค่าเหนื่อยเต็มราคาให้กับแฮร์รี่แม็กไวร์เนื่องจากว่าแม็กไวร์เนี่ยยังไม่ได้มีผลงานที่โดดเด่นขนาดนั้นแต่ในทางกลับกันนะครับทางฟิกาโยโทโมรี่เนี่ยเขาก็เป็นตัวหลักให้กับสโมสรเอซีมิลานและตอนนี้นะครับก็ออกสตาร์ทเป็นตัวจริงให้กับสโมสรเอซีมิลานทุกนัดเลยนะฮะโดยลงไป9นัดแล้วนะตอนนี้นะครับแล้วก็ยิงได้1ประตูอีกนะครับแต่ในทางกลับกันนะครับแม็กไวร์เนี่ยเพิ่งเล่นให้กับแมนยูไปแค่4นัดเองแล้วก็มีแค่1แอสซิสต์เท่านั้นนะครับก็คงต้องรอดูกันนะครับว่าในช่วงตลาดหน้าหนาวในมกราคมนี้แมนยูกับเอซีมิลานจะทำสัญญาแลกตัวกันหรือไม่นะครับ สุดท้ายนี้นะครับผมก็อยากให้ทุกคนนึกถึงคำพูดของเอริกคันโตนาที่เคยกล่าวว่าคุณสามารถเปลี่ยนเมียเปลี่ยนพรรคการเมืองหรือเปลี่ยนศาสนาได้แต่คุณไม่มีวันเปลี่ยนใจที่จะเชียร์ทีมบอลทีมอื่นได้หรอกนะครับอย่างว่านะครับไม่ว่าจะแพ้ไม่ว่าจะชนะเราก็จะเชียร์สาวกปีศาจแดงไปด้วยกันนะครับเพราะเราคือสาวกปีศาจแดงนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปด้วยนะครับขอบคุณมากนะครับ